พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
พบพ้อกับช่องเขยหล่าเออช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาปล่อยว่าวกับน้องดำสองคน
โอ้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่
หอยบ่จักนำโตแล้ว
คือว่าซักกุดกุด
ปล่อย
ลงมาลงมา
มื้อนี้เฮาสิมาปล่อยว่าวเนาะ
ลงมาก่อน
ลมออกแฮงเด้
ลงมาก่อน
ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น
ขึ้น มาปล่อย มาปล่อย
บ่เห็นขึ้นซะ
ไม่ลงมา
มาสิปล่อยให้ อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องยาก โอ้ใช้ ขึ้นรีบๆ ปาโธ่ หยัง โอ้ย ขึ้นได้คือลงอีกเลย ว่าวแบบนี้อย่าเพิ่งดึง แบบว่าวแบบบ้านเคยหลายเฮ็ดนั่นนี่แหละพี่น้องสิเย็บเอาสิเฮ็ดเป็นกรงเนาะสิบ่ บ่ใส่เชือกสิใส่เย็บเอา อ่ะลองปล่อยเบิ่งใหม่ แล่นแล่น ปล่อยเชือกให้มันอันนั้นนี่ติเฮ้ยมันก็บ่ขึ้นแล้ว มันเป็นหยังคือหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่มันสิขึ้นอยู่บ่ดำ โอ้ยลงอีกแล้ว
มาบาดมาบาดปล่อย กูเดือดจะดื้อเด้อ
บ่แล้ว โตเลย <laughs> เฮาบ่แม่นแผนกฮื้อเด้เฮา นั่นแหละนั่นแหละ แล่นแล่นเออ
เล่นกันนะ
มันเป็นหยังมันบ่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ย
ลมมันบ่มาแฮง
บ่มาแล้วจนอยากปิว ลมจนอยากปิวยังว่าบ่แฮงโตนี่ ปล่อยว่าวยามค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศก็แดดเปรี้ยงๆแต่ว่าบ่ได้ร้อน หนาวเพราะว่าลมแฮง แดดอยู่หักลม ว่าวเฮาก็จักแนวใดดอก เฮาบ่ขึ้นเนาะดำ มันเป็นอะไรมันคือบ่ขึ้น เออ ปล่อยอีกเทื่อที่สองพี่น้องเอ้ย ขึ้นจะขึ้นเลยก็ขึ้นเท่านี้ ข้างเด้อข้างเด้อ <laughs> กูกูกูเฮ็ดไหมมันเป็นอะไรตัวว่ามันเป็นอะไรแล้วมันเป็นอะไรหัวกระเทียมนี่บ่หางก็เอาใส่อีกติคันว่าเบาหางเอาหางมันใส่คือหางบักยาวๆนึงสิเบาอยู่บ่ผู้พี่น้องเอ้ย
ลมมาแห้งกันขึ้นน่ะ
แห้งจำได้ลมวูวูยังสิบ่แห้งมึงแน่พี่น้องใบไม้ปลิววงๆน้องดำยังว่าลมบ่แห้งเฮาก็บ่มีคำสิเว้าแล้วคันแนวนี้เฮ็ดไหมน้องดำสิเฮ็ดข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยข้าวมันบ่จูบมันบ่ขึ้นเนาะดำเนาะเอาเบิ่ง
เฮ็ดใหม่มันก็บ่ได้เด้
มันก็ได้เฮ็ดแนวใดเบิ่งแต่ว่ามันเป็นแนวใด
เข้ามันบ่อยากจูบ
ก็เฮ็ดให้มันจูบติ
ตรงนี้เขาก็
เขียนตัวจอสระอูบใส่โลดจูบโลด
นี่เครื่องวางนี่มันเกี่ยวกับอีกนั่น
ก็มัดใส่
มันมัดมันก็บ่ได้
แก้ซะก่อนตกอะ
มันแกะบ่ได้
ได้แก้โลดตอนนั้นมันคือขึ้นอยู่ซะแล้วมันเป็นหยังมันคือบ่ขึ้นบัดนี้ตอนนั้นคือขึ้นดีอยู่มาบัดนี้พอบ่ขึ้นบ่ดำ
หูแล้ว
ตอนนั้นมันคือขึ้นซะเฮ็ดแนวใดเดี๋ยว <laughs> ดึงเอาเลยโอ้ยปานมันสิขึ้นบ่แนวนี้มันเกินไปเดี๋ยวเห็นว่าก็ได้ดึงออกจนสุดอ่ะดีๆดีๆพี่น้องอยากเห็นให้มันขึ้นได้เอ้ยเสียหน้าเสียตาทิดดำหมดแล้วไผๆก็ฮู้ว่าทิดดำเฮ็ดว่าวขึ้น
ถ้าเห็ดบ่เป็นหลาย
อ้าวบ่เป็นบ่เอ้าข้อยก็ว่าเจ้าเฮ็ดเป็นบาดนี้พอบ่ขึ้นแน่ดึงมามัดใช่ไหมโลดบ่ต้องแก้ดอกนะฮะนะมัดเอาอยากเอาหม่องใดน่ะแก้ซะก่อนตัวนี้นะเออแก้ตัวนี้
มันก็กัดเลยแหละ
กัดโลดจังมัดใหม่อืมเบิ่งแขวหนูซิงขาดบ่
บ่ขาดบ่ช่วงสิขาด
อ้าว
แต่นะเขาเอาแบบนี้โลด
มันก็หลุดแหละ
อ่ะ
มันก็สิอยู่
ดึงกลับคืนดี
<laughs> ดึงมาโพด
เขาดึงเกินไป
ลองปล่อยมึงดูมันบ่ขึ้นแล้วดำเอ้ย
ถ้าบ่ขึ้นแล้วมันยาว
เดี๋ยวเฮ็ดโควาวก่อนพี่น้องเฮ็ดโคใหม่แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิลองปล่อยเบิ่งใหม่คันบ่ขึ้นนี่ข้าขยอมแหล้วอ้าวอ้าว บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดบ่เป็น ยอมคือเก่า มีแต่สัตว์เฮาคิดเฮาคิดลง เฮ็ดแนวใดดำ
มันต้องเป็นแบบนี้แหละ
มันคือบ่ขึ้น เอาไม้ใช่หรือบ่ มันบ่หนักปะโธ่บ่ที่
เฮ้ย
มันเบาข้างพี่น้องเอ้ยมันเบา ข้างนี่ น้องดำใช้วิธีง่ายๆเลยผูกไม้คนรูใส่เลย
โอ้ย
มา ปล่อยอีบัดนี้คันบ่ขึ้นนี่
จบสละสิทธิ์เลย
จบ สละสิทธิ์เลย พอเฮาก็บ่แม่นเซียนเฮ็ดว่าว เอาบ่ อ้าว โอ้ยมันหนักมันหนักมันหนักโพดเอาไม้ใส่นะ เออเอาเอาเอา คันบ่ขึ้นก็ยอมแล้วบัดนี้อย่าพึ่งมันสิขาดหมดเลย เอา ไปเลยพี่น้อง มัดใหม่ใส่ ลงคือเก่า ฮักกู แต่อยากหัว จบพ่อพี่น้องพ่อยอม บ่จักบ่จักยอม เฮ็ดแนวใดก็บ่ขึ้น ตัวปล่อยเองตัวโหลดเด้อ พี่ดึงมาเป็นพี่ดัน ดึงมาเป็นพี่ หางมันสิของ เอาไปได้กับปูเอาไปได้กับปูโอ้ ยอมเลยกัน มันกลายเชลมแล้ว เป็นน้ำวาว
มันเป็นว่าวเด้อ
ไปชื่อวาวอลพันกีบนะมาปล่อยเบิ่ง
เอาลีได้
มาขึ้นอยู่บ่ ไปชื่ออะไรเว้ย
มันจะใส่ห้างครับผมมีเงิน
เออเสียวให้ดอกพันกีบนะ
ว่าอย่างไม่บอก
ห่วยตัวปขี่ยังมาซะ
น่ะ ยังมา ไปว่าจับสักได้
เนี่ย
ให้อายก็ส่ง
อ้าวเลยบัดเมื่อได้ซะ
บัด อันทับเรื่องมันนักกด
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ว่ามันคือเสื้อกันไม่ซื้อว่าเอาเงินกี่
พี่น้องเอ้ย น้องดาวเล่นว่ามันสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสมองสบอน ไป ลูกสาวสิมาเล่นว่ามัน เฮ้ย
ไปใหญ่ควาย
มาเห็นว่าน้องดำตัวนี้ ต่อรถ
ติ้งอีกอันหนึ่งผู้ไว้ไหนค่ะ
ปล่อยไป
ไม่ใช่ว่ะ
ขนาดว่า
โอ้ยว่ะเห็ดยังแค่เห็ดยำ
พี่ตามีขี้อะแท้นี่ งูเกี้ยงเกี้ยง
เยี่ยงเยี่ยง พ่อแม่ติงดูดู อันนี้นะซีแม่ลูกมัน
หึ
อันนี้นะซีแม่
อืม
มันเอาลงไปได้ไหมติ ตัวใหญ่เลย
นักไปแต่อยากสิไปอยู่แถวนี้ปะ
เออก็จะนี่
มาฮอดนี่สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย
มันจะมีเกียร์
ฮู้น่ะก็มี ฮู้น่ะก็มี
อย่างเงี้ยเลย เกียร์สิแล่นออกมา
ไปเลย เนี่ย พอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเนาะ
ใจสุขทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหล่าหลายๆนะพี่น้องเด้อฝากกันที่หน้าสบายดี ไปเลย
ไอ้ต่อ